ยาว รำคาญใจก็กดไลค์กดแชร์เลยครับ มา ดอกหอมผัดไก่ ใส่เข้าไป เรียบร้อย ดอกหอมผัดไก่ครับ คลิปนี้ถ้ารำคาญใจก็กดไลค์กดแชร์เลยครับ สีสันสวยงาม น่ารับประทาน ข้าวสวยร้อนๆ ไป